จากนั้นนะครับผมจะ ทำการแปลงค่าสี เหล่านี้นะครับทั้งหมดเนี้ยฮะเป็น color ที่เราสามารถนำไปกำหนดเป็น สีให้กับ control พวกนี้ได้เนาะก็ ตั้งค่าตัวแปรมาเนาะ dim นะครับ primary color as color นะครับ ตรงนี้เป็น primary color 1 เนาะ แล้วก็ copy มาเลยครับ primary color 2 ต่อไปก็จะเป็น secondary color นะครับ เราจะนำมากำหนดสีตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ด้านบนก็จะให้เป็น primary นะครับ ด้านล่างก็เป็น second อะไรประมาณนี้นะครับ secondary color ก็มีแค่อันเดียวเนาะ แล้วก็จะมีนะครับสีที่กำหนดต่างหากสำหรับ secondary color ก็เป็น secondary hex แล้วกันนะครับ as string ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็จะ เพิ่มค่าตัวแปรใหม่อีกอันหนึ่งสำหรับกำหนด สีพื้นหลังให้กับฟอร์มนะครับ ก็ตั้งเป็น form back color as color นะครับ กำหนด ตั้งค่าตัวแปรมาก่อนเนาะตอนนี้ primary color 1 primary color 2 แล้วก็ secondary color นะครับ จากนั้นวิธีการที่เราจะ ทำการเปลี่ยนสีแบบนี้ กดให้มันเปลี่ยนแบบนี้ก็ต้อง เช็คจากค่าอะไรครับ เช็คจากค่าตัวนี้นะฮะ color index วิธีการก็สามารถใช้ if then else statement นะครับ if then else หรือ select case ก็ได้ แต่ในกรณีนี้ผมใช้ select case นะครับ select case case มาจากไหน มาจาก color index color index เนี่ยพอกดมาปุ๊บเขาเริ่มเป็น 1 ใช่ไหมครับ กดปุ่มมาปุ๊บเนี่ยบวกเท่ากับ 1 นั้นค่าเริ่มต้นของเขาคือ 1 เนาะ ก็เคส1แบบนี้นะครับ เคส2ไปเรื่อยๆนะครับ เคส3แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเคส 0นะครับ ต่อไปก็ทำการกำหนด แปลงค่าสีจากนะครับ เลขฐาน16นะครับ ให้เป็นสีที่สามารถนำมาใช้กับฟอร์มได้เนาะ หรือใช้กับ control ต่างๆได้นะครับในกรณีที่เป็น เคส1นะครับ primary color 1 ก็เท่ากับ color translator นะครับ dot from html อันนี้ก็เคยเรียนมาแล้วเนาะ ก็สีแรกก็จะเป็น teal 700 hex ก่อนนะครับ primary color 2 เท่ากับ color translator dot from html นะครับอันนี้ก็เป็น teal 600 hex นะครับ แบบนี้เนาะ อันนี้ในส่วนของ สี teal นะครับตรงนี้ ต่อไปนะครับ ในกรณีที่เป็นเคส 2 ก็ให้เปลี่ยนสีไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ copy มาเลยนะครับ copy มาก็เปลี่ยนเป็นสีอะไรครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ ผมจะให้เปลี่ยนเป็น orange นะครับ orange 700 แล้วก็ orange 600 แบบนี้นะครับ เคส 3 ก็ทำเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าเป็น green green 700 แล้วก็ green 600 แบบนี้นะครับ เคส 0 ก็เหมือนกันนะครับ เปลี่ยนเป็น blue gray นะครับ 700 blue gray 600 แบบนี้นะครับผม จากนั้นเราจะมาทำการทดสอบ primary color นะครับ ก่อนดูว่า มีการทำงานเป็นอย่างไรเนาะ ก็เรากำหนดให้กับ control ตัวไหนครับ นะครับ อย่าลืมนะครับตัวนี้ panel 1 panel 2 แล้วก็ panel 3 นะครับ เริ่มจาก panel 1 ก่อนนะครับ panel 1 dot นะครับ back color เท่ากับ primary color 1 นะครับ แล้วก็ panel 2 dot back color เท่ากับ primary color 2นะแบบนี้ panel 3 ก็ ตรงนี้ จะให้เป็นสีขาวนะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้สีเนาะ dot back color เท่ากับ color dot white นะครับ ก็คือให้เป็นสีขาวตายตัวไปเลยนะครับ ส่วนถ้าเราต้องการเป็นสีอย่างอื่นก็ทำแบบนี้นะฮะเนี่ย เพียงแต่ว่าผมยกตัวอย่างมา พอสังเขปนะครับ เพราะว่าถ้าเยอะกว่านี้เนี่ยโค้ดจะยาวนะครับ จากนั้นนะครับก็ทดสอบดูก่อนเนาะ ว่าสีมันเปลี่ยนยังไงนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ ก็มีเปลี่ยนเป็นนะครับ หนึ่งนะครับ เริ่มจากสีนี้แล้วกัน 1 2 3 4นะครับ 1 2 3 4 ก็จะวนไปเรื่อยอย่างนี้นะครับ ต่อไปก็จะกำหนดให้กับปุ่มด้วยเนาะ Btn change theme dot นะครับ back color เท่ากับ primary color 2 นะครับ btn change theme dot back color ตัวอันนี้สีตัวอักษรเป็น fore color นะครับ ให้เป็นสีขาวนะครับ ให้มันตัดกัน จากนั้นก็เหลือตัวนี้นะครับที่เรายังไม่ได้กำหนดสีเนาะก็เดี๋ยวทดสอบสีปุ่มก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อตรงนั้นนะครับ ตอนนี้ให้ปุ่มเป็นสีเปลี่ยนสีก่อนนะครับปึ๊บเห็นไหมฮะเริ่มคล้ายกับตัวอย่างแล้วนะฮะ ประมาณนี้เห็นไหมฮะ เชนไปเรื่อย ครับเชนไปเรื่อย ค่าสีพวกนี้ถ้าไม่พอใจก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเช็คดูก่อนว่านะครับ สีมีการใช้ถูกต้องไหมนะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนเนาะ สีนะครับ ถ้าตรงนี้มันมีความใกล้เคียงกัน เราก็อาจจะปรับความ ค่าสีให้มันจางกว่านี้หน่อยเนาะ รู้สึก ตอนนี้ยังอาจจะแยกไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ก็ปรับแล้วแต่เลยครับ ตรงนี้ก็ไป ถามว่าใช้ค่าไหนมาก็นี่ไงครับ ตรง เราปรับอาจจะปรับจาก 600 เป็น 500 อะไรอย่างนี้นะครับ ผมให้มัน ห่างกันอีกนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ต่อไปก็มาตรง secondary color นะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้กำหนดอะไรเนาะ ผมจะใช้ในตัวแรกเนี่ยนะครับ secondary hex color ก่อนเลยนะครับ จะกำหนดค่าสีให้เขาต่างหากไปเลยนะ แล้วก็ secondary color นะครับ ก็เท่ากับ color translator นะครับ ตัวนี้ก็เป็น secondary hex นะครับ แบบนี้เนาะ ทำแบบนี้กับ เคสอื่นๆเนาะ ตรงนี้ ซึ่งผมจะนำ secondary color ตรงนี้มากำหนดให้กับสีพื้นหลังของฟอร์มนั่นเองนะครับ สีพื้นหลังของฟอร์มนะครับ keyword ของเขาก็คือ me นั่นเองนะครับ dot back color เท่ากับ secondary color แค่นั้นเองเนาะ ซึ่งเราสามารถที่จะตัดคำว่า me ออกก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้ผมต้องการใส่ไว้เพื่อให้เห็นว่า back color ตรงนี้เป็นการกำหนดให้กับฟอร์ม background color นั่นเองเนาะ จากนั้นนะครับสิ่งที่เราควรจะทำก็คือนะครับ นำค่าสีเลขฐาน 16 มากำหนดให้กับ secondary hex ตรงนี้นะครับ โดยตัวแรกนะครับ ผมจะเป็น teal 300 เนาะก็ไปก๊อปมาครับ teal 300 นะครับ teal 300 ก็เป็นตัวนี้ค่านี้นะฮะ สังเกตตรงนี้นะด้านหน้านะครับ ครับถ้าตอนนี้ไม่สะดวกเข้าเว็บก็พิมพ์ตามผมไปก่อนนะแบบนี้นะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ sharp 4 db 6 ac นะครับ ตัวที่ 2 เป็น orange 300 นะครับ มาดู orange 300 ตรงนี้ ขั้นตอนจะซ้ำๆนิดนึงนะครับ ตรงนี้อาศัยความอดทนนะครับ orange 300 ต่อไปก็เป็น green 300 ครับ green 300 ตรงนี้นะครับ copy มา สุดท้ายแล้วครับผม blue gray 300 นะครับ blue gray 300 ด้านล่างนะครับ อ่านตรงนี้นะครับเนี่ยด้านบนนะครับ ชื่อสี blue gray 300ปึ๊บ copy มาเลยนะครับ วางเนาะ form back color ตรงนี้ ยังไม่ได้ใช้เนาะตรงนี้ ก็คอมเมนต์ไว้ก่อนนะครับ อาจจะไม่ได้ใช้นะครับ หรือได้ใช้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ลองสตาร์ทดูก่อนนะครับ เพื่อดูว่าตอนนี้ฟอร์มข้างหลังเราทำงานหรือยังเนาะ สีของฟอร์มพื้นหลังนะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้เริ่ม ใกล้เคียงกับ ต้นฉบับแล้วเนาะ เพียงแต่ว่าต้นฉบับของเราเนี่ย เราจะสังเกตว่านะครับ เขาจะสวยงามเพราะ นะครับ สีมีความห่างตัวนี้ไม่มีเห็นไหมฮะเนี่ย แต่ในขณะที่ตรง เวิร์กช็อปที่เรากำลังทำนี่มันมีช่องว่าง ซึ่งทำให้ไม่สวยงาม เราจะลบช่องว่างออกอย่างไรนะครับ แล้วก็ลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้ สีตรง label ตรงนี้ต้องเป็นสีขาวด้วยเนาะ ตรงนี้นะครับ ปรับให้เป็นสีขาวไว้เลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ สีไว้นะครับ ทดสอบดูนะ โอเค ขาวแล้วนะฮะ ทีนี้สิ่งที่จะทำให้มันสวยก็คือการใช้ตัวอักษรเนาะ ผมจะลองปรับเป็นอย่างอื่นดูนะครับ ลองใช้ตัวนี้ดูเนาะ ประมาณสัก 24เริ่มใกล้เคียงแล้วนะครับ โอเคครับ แสดงว่าใช้ฟอนต์นี้นะครับ ฟอนต์ ตัวนี้นะครับ พิมพ์ตัว S ก็จะขึ้นแล้วนะครับ ตรงนี้ เอาพิมพ์ตัว O นำหน้านะครับ พิมพ์ O ตรงนี้นะครับปึ๊บ เขาก็จะพยายามเลื่อนให้นะครับ ตรงนี้เห็นไหมฮะ ปรับประมาณ 24 นะครับ ตรงนี้ ต่อไปเราจะมาปรับความห่างตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เราจะลบความห่างออก ทำอย่างไรนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ให้ไปดูในส่วนของ Panel ก่อนนะครับ ว่าตอนนี้ปรับ Margin เป็นเท่าไหร่นะครับ Margin เราจะพบว่าตอนนี้ Margin ของเรา Panel 1 นะครับ Panel 1 เป็น 3 เราลองปรับเป็น 0 ดูนะครับ แล้วก็ไปที่ Panel 2เลือกจาก Property ตรงนี้ก็ได้นะครับ Panel 2 โดยที่ไม่ต้องคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ Panel 2 ก็ปรับเหมือนกันเนาะ ปรับ Margin เป็น 0 นะครับ ทำกับทั้ง 3 Panel เลย Panel 3 ก็ปรับเป็น 0 นะ จากนั้นลองทดสอบดูนะครับ Start ดูครับ โอเค ตอนนี้สวยงามแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้สังเกตดูนะ ต้นฉบับ มาดูต้นฉบับทำไปพร้อมกันกับต้นฉบับเลยนะ สักครู่นะครับ ปึ๊บ ตอนนี้ก็นะครับ ความสวยงามมันเกิดจากการที่เราปรับ margin นั่นเองนะครับ นี่คือต้นฉบับนะ อันนี้คือเวิร์กช็อปที่ผมกำลังสอนอยู่ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเค ตอนนี้รู้สึกจะได้แล้วนะครับ ได้แล้ว เหลืออีกนิดนึงนะครับ เหลืออีกนิดนึง ตอนที่เราสตาร์ทขึ้นมาสังเกตไหมครับ สตาร์ทขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเป็นสีเทาซึ่งไม่สวยงามเลยนะครับ ให้เราไปกำหนดตรงไหนครับ ตรง form load นั่นเองที่เราคอมเมนต์ไว้เห็นไหมครับ ปึ๊บ ตรงนี้เนาะ จากนั้นลอง run ดู สตาร์ทดูครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ โค้ดก็จะทำงานทันทีเนาะ ลองเปลี่ยนสีดูครับ โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้นะครับ ก็เป็นการใช้ความรู้จากเลคเชอร์ที่ผ่านๆมาเนาะ การใช้ค่าสี ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าต้องใช้พื้นฐานนิดนึงนะครับ ดังนั้นแล้วก็อยากจะให้เรียนเป็น step ไปนะครับ ตั้งแต่เลคเชอร์ต้นๆนะครับ ก็ถ้าข้ามมาแล้วอาจจะงงเนาะว่าทำไมใช้คำสั่งนู่นนี่นั่นนะครับ โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกันเลคเชอร์หน้านะครับผม ขอบคุณมากครับ